สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็จะมีสถิตินะคะ ทีมสาวไทยที่เคยพบเจอกับทีมชาติโครเอเชียนะคะ ในเวทีวอลเลย์บอลระดับโลกมาฝากกันค่ะ ก่อนที่เราจะเจอกับโครเอเชียในคืนนี้นะคะ คืนวันที่ 18 มิถุนายนตอนเที่ยงคืนค่ะ ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 สีนะคะ โดยสถิติที่ผ่านมานะคะ ทีมชาติไทยของเราพบเจอกับทีมชาติโครเอเชียมา 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกก็คือชิงแชมป์โลกเมื่อปี 2010 นะคะ วันที่ 31 ตุลาคม ปี 2010 โดยทีมไทยนะคะ สามารถเอาชนะโครเอเชียไปได้ 3-0 เซตค่ะ 25-15 25-14 และ 25-17 ค่ะ และในครั้งที่ 2 นะคะ เราก็เจอโครเอเชียในชิงแชมป์โลกอีกเหมือนกันนะคะ ในวันที่ 28 กันยายน ปี 2022 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ ทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะโครเอเชียไปได้ 3-0 เซตเหมือนเดิมค่ะ 25-18 25-13 และ 25-21 ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าจากสถิติแล้วนะคะ ทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่เหนือทีมชาติโครเอเชียอยู่มากเลยนะคะ ทั้งอันดับโลกของเรานะคะก็อยู่เหนือกว่าโครเอเชียนะคะ ของเราอยู่อันดับที่ 15 ของโลก ส่วนโครเอเชียนะคะอยู่อันดับที่ 26 ของโลกค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอันดับโลกค่อนข้างห่างกันมาก แล้วก็จากสถิติ 2 ครั้งที่เจอกันเนี่ย ไทยเราก็เอาชนะมาได้ 3-0 เซตทั้ง 2 ครั้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแมตช์ในคืนนี้เนี่ยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเรากันด้วยนะคะ แต่ก็จะประมาทไม่ได้นะคะ เพราะว่าโครเอเชียเนี่ยก็เคยได้เซตมาแล้วนะคะ ในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เอาชนะเกาหลีใต้มา 3-0 เซตด้วย เรียกได้ว่าจากสถิติที่ผ่านมา 2 ครั้งที่เจอกันเนี่ย เราก็พอจะเบาใจได้ แต่ไว้วางใจไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้นะคะ อย่าลืมมาเชียร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยของเรากันนะคะ ทางช่อง 7 HD นะคะ เวลาเที่ยงคืนค่ะ แต่ว่าทางรายการช่อง 7 นะคะ จะเริ่มเข้ารายการตั้งแต่เวลา 5 ทุ่ม 45 นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทีมสาวไทยของเรากันด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกชมทางทีวีนะคะ ก็สามารถโหลดแอปพลิเคชัน bugaboo.com มาดูได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในตาราง VNL กันนะคะ โดยโครเอเชียนะคะอยู่อันดับที่ 15 ของตารางนะคะ แข่ง 6 ครั้งนะคะ มีทั้งหมด 3 คะแนนค่ะ ส่วนทีมไทยนะคะ แข่ง 7 ครั้งนะคะ มีทั้งหมด 8 คะแนนด้วยกันอยู่อันดับที่ 11 ค่ะ ฉะนั้นคืนนี้นะคะ เราต้องมาเชียร์สาวไทยของเราให้ชนะให้ได้นะคะ คะแนนของเราจะได้เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วก็อันดับของเราก็จะได้มีลุ้นในการที่จะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายใน VNL ปีนี้มากขึ้นค่ะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ